การที่เราดูอุลตร้าแมนต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเราก็จะเห็นอุลตร้าแมนใช้พลังลำแสงในการเผด็จศึกหรือเล่นงานสัตว์ประหลาดจนหมอบกระแตตุ๋ยครับแต่อาจลืมไปว่าแค่หมัดเปล่าๆเนี่ยก็เล่นงานสัตว์ประหลาดจนไปไม่เป็นแล้วและในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปดูพลังหมัดของอุลตร้าแมนว่ามันรุนแรงแค่ไหนและมีใครกันบ้างครับ เริ่มต้นกับอุลตร้าแมนเอสครับที่หลังจากอุลตร้าแมนเอสนั้นได้ฟื้นพลังกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับด้วยพลังที่เต็มถังพี่แกเนี่ยกระทืบโดลากอรี่ซะเละเทะเลยครับจนสงสัยว่าทำไมเอสถึงได้ดีดขนาดนี้เขาจึงได้โชว์พลังหมัดที่แสนรุนแรงกระซวกเจ้าโดลากอรี่ซะตัวทะลุกันเลยทีเดียวครับก่อนที่จะเอาดาบเนี่ยมาฟันหัวมันและปล่อยแสงซ้ำจนระเบิดไม่เหลือชิ้นดีสงสัยอุลตร้าแมนเอสเนี่ยจะแค้นมันมากๆมาในอุลตร้าแมนทาโร่ครับที่อยู่ๆเจ้าเอเลี่ยนเมฟิลัสเนี่ยก็ออกมาอาละวาดถล่มบ้านเมืองโคทาโร่จะอยู่เฉยไม่ได้และต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนทาโร่เพื่อเข้าไปต่อสู้ครับซึ่งไอ้เจ้าเอเลี่ยนเมฟิลัสได้กากบรรลัยเลยสู้อุลตร้าแมนทาโร่ไม่ได้ก่อนที่ทาโร่นั้นจะวิ่งเสริมแรงกระซวกหมัดทะลุลำตัวเจ้าเมฟิลัสก่อนที่เขาเนี่ยจะปล่อยแสงฆ่ามันให้ตาย ตายหาไปซะมาในเรื่องอุลตร้าแมนไดนากันบ้างครับถ้ามาเรื่องนี้เนี่ยคงหนีไม่พ้นฉากที่ต่อสู้กับเกโกรนเจ้าเดิมอีกแล้วที่พวกเขาเนี่ยแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนไดนาเพื่อประทะกันครับตอนแรกเนี่ยไดนาของเราก็สู้ไม่ได้เลยแต่ด้วยกำลังใจจากทุกคนเนี่ยทำให้เขาเปลี่ยนร่างเป็นสตองไทยแล้วแลกหมัดกับเจ้าเกโกรนครับจนมันเนี่ยหน้ากากแตกหมอไม่รับเย็บเสียโฉมก็ไปเลยทีเดียวซึ่งถ้าพูดถึงร่างสตองไทยแล้วเนี่ยยังมีอีกฉากหนึ่งครับที่เด็ดมากคือการต่อสู้กับเดสเฟเซอร์ซึ่งก่อนหน้านี้ไดนาก็เคยแพ้ให้มันมาแล้วครับพอครั้งนี้เนี่ยเขาจึงใช้ร่างสตองไทยเข้าต่อสู้ซะเลยโดยเข้าไปเด็ดแขนมันทีละข้างเฮ้ยจ้าจ้าจนมันเนี่ยจะปล่อยลำแสงเพื่อทำลายบ้านเมืองครับแต่ด้วยหมัดหมัดเดียวของอุลตร้าแมนไดนาเนี่ยแหละครับกระซวกเข้าไปตรงหน้าอกแบบเน้นๆหมัดทะลุลำตัวกันเลยทีเดียวต่อมากับอุลตร้าแมนซาก้าครับซึ่งพวกเราเนี่ยรู้กันดีครับว่าอุลตร้าแมนซาก้าเนี่ยเก่งขนาดไหนเพราะเขาเนี่ยเป็นการรวมร่างปาฏิหาริย์ระหว่างอุลตร้าแมนไดนาคอสมอสและซีโร่ครับแค่ลีลาการต่อสู้ของอุลตร้าแมนซาก้าเนี่ยเล่นเอาซะไฮเปอร์เซตอนไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวงงงวยจนโดนเล่นงานอัปคัดเข้าอย่างจังก่อนที่มันจะโดนพลังหมัดซาก้าแม็กซิมัมกระซวกหน้าเขาให้หมัดเดียวระเบิดตายห่ากันไปเลยครับและอุลตร้าแมนไททัสโดยปิดท้ายกับพี่โตตูดใหญ่คนนี้ครับซึ่งพี่แกเนี่ยต้องมาประทะกับเจ้าเอเลี่ยนปาปิยาอาเบลโดยที่ไททัสเนี่ยคือการเอาลำตัวและตูดเนี่ยรับกระสุนแสงโชว์และก่อนที่ทั้งคู่จะโดนพลังหมัดกันแต่พลังหมัดของอุลตร้าแมนไททัสนั้นมีมากกว่าจนทำให้เอเลี่ยนปาปิยาอาเบลเนี่ยกระเด็นเคว้งลอยไปไกลกันเลยทีเดียวครับโอ้โหแม่มันหนักจริงๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับพลังหมัดของอุลตร้าแมนที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ฉากไหนเด็ดฉากไหนโดนหรือชอบพลังหมัดอุลตร้าแมนคนไหนเนี่ยก็อย่าลืมเม้นต์มาข้างล่างบอกกันด้วยนะครับซึ่งหลายคนนี่ก็อาจจะบอกว่าพี่ โอ้โหอุลตร้าแมนคนนี้เนี่ยก็หมัดเด็ดหมัดหนักพลังรุนแรงเหลือเกินมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปเนี่ยก็อย่าลืมบอกเราได้ในคลิปนี้เหมือนเช่นเคยเลยครับและช่วยกันกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้กันไปด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา For Fun กันต่อไปเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันอีกเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบยี่สิบห้าคนเมื่อไหร่เราจะให้หนังหมาเนี่ยกระซวกหน้าคุณมอสจนหน้าแหกกันเลยทีเดียว โอ้ย